สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง เฮ็ดทาง เฮ็ดทางรวม อยู่บ้านนาโมง เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต บ่ได้บ่หลายปานใด ได้ประมาณ 300-400 เมตรที่แล้วเนาะ ทางทางในเฮ็ดเด็กเนาะ ขุมหลายในบ้านน้อยนะ ทางเทิงขึ้นไปอะ โดย เฮือนเขาพ่อเฒ่านะ ขุมจนว่าเลิกกะเลียหลอ
คนน้องอัน คนน้องข้างหน้าครับ หลายไปหา เรือหันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
เอาไปแล้วนะ คนยั่วๆอยู่ก็บ่มากินไก่ แต่ค่อยเหรอวะ
เห็นอยู่เฮ็ดทางเนาะ ปะยังสิมาบีบแก
ยับไป ยับไป ยับมากะกลับ
สิเที่ยงเลย
เฮ็ดทาง บ่ได้แล่นขี้ไงเนี่ยจักบาท
<laughs> บ่ได้กินขี้ฝุ่นกัน
บ่ได้แล่นกินขี้ฝุ่นกัน มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินขี้ฝุ่นกัน
แม่น ค่อยไปค่อยมา อันนี้พอเฮ็ดอันคลื่นขึ้นให้เขาเจ้าแล่นช้าๆ
เป็นหยัง คือรถตีนแปะวะ ตีนน้อย
วันนี้ก็วันที่ 25 พี่น้อง เดือน 11 2025 เฮ็ดเวียกรวมกันเนาะ
มันลักว่าวขนาดนั้น ว่าวมันก็เจิด
เฮ็ดทางเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดทางรวม เฮ็ดเวียกสามัคคีพี่น้อง ใกล้สิฮอดบุญบ้านเฮาแล้ว บุญบ้านเฮาเด้วันเสาร์ <laughs> ก็แม่นเนาะ บุญบ้านเฮาวันเสาร์นี่เด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่าสิบ่แล้วพี่น้อง
เที่ยงแล้ว ไผก็นั่งงอดๆแงดๆไผก็ยืน
เออ เริ่มอยากเมือแล้ว เริ่มหิวข้าวเลย
นี่ก็คล้องแต่ลูกมาแล้วนี่ เบิ่งเขาสิขับรถมาได้บ่
แล้วก็เมือเลยเนาะ
เด้
เนี่ย
เพิ่นสอนน้องเด้
เพราะเขาเลิกแต่เฮิงเลยเด้เนาะ
ยังนี่
เออ อันพ่อเฒ่าแม่เราไปเอานั่นในนี่เนาะ ยัง
อยู่หั่น 11 โมงครึ่งได้เดียวนี่นะ
อยู่
11 โมงนี่บ่ทันได้เลิก
เออ อยู่อัน ป. นะบ่
แม่น อยู่ ป. ประถม
ใหญ่เลยเนาะ ยังบ่ทันได้มาซั่น
เงียบแล้วอยู่หั่นเนาะ บัดนี้เนาะ เด็กน้อยมาเบิด
เงียบ
เงียบว่ะ
แต่กี้มันมี ป. มันก็ไคแน่ มันยังมีอันเด็กน้อย ป. เขาก็ซื้อหลายแน่เนาะ คนละ 5,000 10,000 อนุบาลนี่ห้อยคนละ 1,000 กีบ 2,000 นั่นแหละ ของเด็กน้อยเนาะ เงียบหงอยเหงา <laughs> เงียบเลยแหละ เงียบเลย มันบ่คือ ป. คัน ป. ยังว่าผู้ใหญ่แน่
บัดอยู่พุ้นคนหลายได้บัดนี้
เออ คนหลายก็สิได้ขายดีนะ
เขาเจ้าไปนั่งขายได้เหง้าม่วง
แบบในบ้านน้องแต้นี่แหละเนาะ
ให้ 10 เบิด 10 20 เบิด 20
ว่าง่ายจะให้เท่าใดบ่มีทอน
บ่มีทอนเลยนะ
ขายแต่ให้น้อยเอาเนาะ ให้น้อยพัดบ่พอ
เด้
เออ นี่เลิกแล้ว เลิกแล้ว
กำลังเห็นผู้หนึ่ง
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเวียกรวมเสร็จแล้วเนาะ เฮ็ดทาง มาครับ มาเอางัว มาเอาควายเข้าไปกินน้ำ ออกมาทางนาเฮานี่ โอ้ย พี่น้อง ลมแฮงอีหลีหลอ อ้าว ทุกคนว่าลม กกพร้าวก็จนสิปลิว ลมแฮงขนาดอยู่บ้านนะ คือว่าบ่ปานใดปานใด อันนี้มันอยู่ท่งโดยเฉพาะเนาะ ลม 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 แดดก็แฮง ลมก็แฮง โอ้โหพี่น้อง โหดอีหลีได๋ โอ้ สังกะสีเถียงกะสิปลายยอด เพิงเวิบเพิงเวิบอยู่ บ้านเฮาปีนี้ลมแฮงอีหลีหลอ เปิดน้ำให้ควายกินพี่น้อง น้องโซลากำลังแกะปูสิแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
สบายดี
มันขนาดเลยเนาะ จวด
มันอยู่แล้ว
ยามหนาว
คันกะปูขุดมันอยู่แล้ว
แม่น คันอัน เวลาเฮาจูบน้ำหรือเฮาตึกได้ก็บ่ได้มันเด้
บ่ได้มัน
โตเข้าฮู
ไปตึกเอากว่านี่ปานสิมัน
เออ โตเข้าฮู เว้าแล้วก็โตสิมันๆ
เรื่องมัน
จวดๆ เหลืองอ่องต่องเลย จี่ข้าวคุย โอ้ย แซ่บคือหยังนี่ แกงใส่โลดอันนั้นมันก็เฮ้ย
หยัง
กาบมันนั่นแหละ
เอาบ่
เอาของมันมัน
เอา
ผัดสิบ่เอา มันแซ่บนะฮะมัน เอาโลด โตใดมันหลายๆ เอาแกงใส่มันก็มัน มันก็ออกมาใส่ มันก็แซ่บ หน่อไม้ก็ได้
ลมอีหลีหลอ
ลมแฮง บัดอยู่พู้นน่ะคือว่าบ่ได้ลมปานใดเด้
ลม
คือว่าแล้วมันบังเนาะ
เกี่ยวแต่เอากระตุกจนข่อยเอามาเสื่องนี่
ลม
เสียเงินเขาอีกแล้วว่ะ
พัดไปตลอด
ปิวไป
เออ สาวเอ้ยน่ะไปสัมภาษณ์อยู่เวียงเว้ย
สัมภาษณ์แล้วแล้ว
ไปตรวจสุขภาพบ่ อยู่เวียงนั่นใด เออ
มื้อแลงนี่นะมันก็ขึ้นมา
เลาไปไสซะเดี๋ยวนี้
ไปปากซอง
ข้อยนึกว่าเลาไปแล้ว
4 โมง
เออถามมัน บ่าวขวัญบ่บ่าวขวัญว่า มื้อแลง ข้อยนึกว่าไปตอนนี้ก็ว่าอยู่ไสอยู่เวียงป๊าดโธ่3 โมง 4 โมงนี่แหล้วมาว่า
4 โมงเขานัดกันอยู่มีหน้าอยู่สโมสร
ขี่รถอันประจำทาง
เออ รถเขาสิลงมาเอา
โดรถบริษัทเขาเจ้าบ่
จักอื้อ
เคยนึกว่าตรวจใน ใกล้ๆนี่เนาะ นึกว่าตรวจแถวสวรรค์ อันนี้ไปตรวจอยู่เมืองหลวงเลย
อืมใหญ่สุดเลย มันบ่มีที่แถวเรา ไม่ไหวแล้วเนาะ
สาขาเขาเจ้าอยู่พุ่นบ่
ตัวน้อยจัง
เอาโลด
กินกับตำบักหุ่ง
แฮ่งแซ่บ
กินตำบักหุ่งเยอะ
โอ้ย นัวๆบ่
นัวแล้วจ้ะ ปลอบ
ย่างไปแถวทุ่งไปเอาควายกินน้ำป๊าดจนสิปลิว แฮงอีหลีหลอ
อันนี้น้อยอยากเล่นกับลุงอยู่เนาะ
เฮาก็ยา2-3มื้อกลับมาลมแฮงอีกแล้ว
ลุงอยากเมื่อก็เล่นลุงกี้ก่อนเล่นลุงกี้ก่อน
เอาคือเห็นลุงกี้เมื่อแต่เช้า
เออก็มันเล่นกับลุงมัน ลุงลงมาแต่9 โมง จะไปวิทย์ข้าวนึงนะ
นั่นแหละจังว่าเนาะ
ลุงลงมา วันนี้ เอาแหนมมันออกมากินสบาย
สดกวาบโลดเนาะ คันบ่เอาออกบัดตักมาบัดได้เด็ดอีก
เด็ด
เอาแต่ที่มันกอออก
แหนมกระโดดยามมันกอใส่
แม่น
อ้าวมันกอใส่
โอ้ยบ่กินบ่ได้ดอก คมก็คม แกงใส่ปูใส่กบใส่ปลา ใส่หมูแซ่บพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พอมันยังหลายบ่ซะ
เบิดเลย
นี่ โอ้ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มาแกงกันเด้อ